วิธีการเติมเพชรของ Genshin Impact แบบที่คุ้มที่สุดนะครับ ผมได้รวบรวมข้อมูลมาแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากคนดูที่เคยเติม แล้วก็เอามาคำนวณเพิ่มเติมนะครับ เรียงลำดับตามความคุ้มตามนี้เลยครับ คุ้มขั้นที่ 1 ก็คือคุ้มที่สุด คือการเติมบัตรพรแห่งดวงจันทร์ มันคุ้มที่สุดก็จริง ได้เพชรเยอะที่สุดก็จริงในราคาที่ถูกที่สุด แต่ว่ามันรอนานที่สุด แล้วก็ต้องเข้าไปรับเองเรื่อยๆทุกวัน ล็อกอินทุกวันแค่เปิดเกมไม่เฉยก็ได้ แบบสมมติเปิดในมือถือเปิดเข้าไปก็ได้ แต่ถ้าพลาดวันไหนวันนั้นจะไม่ได้เพชร 90 ซึ่งถ้ารับครบ 1 เดือนจะได้เพชรทั้งหมด 3,000 คุ้มลำดับที่ 2 คือการเติมเพื่อซื้อ Genesis Crystal รับคริสตัลนั่นแหละนะครับ แบบที่ว่าเติมครั้งแรกมันจะได้เพชรโบนัสเป็น 2 เท่า ก็คือทุกแพ็กเกจเลย เติมอันไหนก็ได้ สมมุติว่าถ้าเราเติมแบบ 149 บาทได้ 300 เพชร มันจะบวกอีก 300 เป็นได้ 600 ในครั้งแรก สมมุติเราเติมอันนี้ไปแล้ว แล้วเราอยากจะเติมแบบ 449 มันก็จะได้ 980 บวก 980 คือ 2 เท่าของอันนั้นด้วย จะได้ 2 เท่าของทุกระดับราคา ซื้อราคาหนึ่งไปไปซื้ออีกราคาหนึ่งก็ยังได้ 2 เท่าอยู่ แต่ว่ามันจะได้แค่ราคาละ 1 ครั้งเท่านั้นที่ได้ 2 เท่านะครับ ถ้าจะเปย์แบบนี้ก่อน ส่วนคุ้มลำดับที่ 3 ก็คือแบบที่ 2 เมื่อกี้เปย์ครบทุกอันแล้ว คือการเติมแบบ 3,000 บาทจะคุ้มที่สุด แต่ถ้าเกิดว่างบน้อยจริงๆ อยากเติมทีละไม่เยอะนะครับ แบบ 899 บาท ก็ยังถือว่าดีมากๆอยู่ หรือถ้างบแบบว่าอยากจะเอาครึ่งหนึ่งจากนั้น 450 449 นะ ยังช่วยได้อยู่นะครับ ไม่ได้ต่างกับ 899 มากเท่าไหร่นัก แต่สังเกตได้ว่าแบบ 29 บาทกับแบบ 1,600 บาทแพงสุด อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ โดยเฉพาะไอ้ 1,600 เนี่ย เราคิดว่าเขาแถมเยอะ แต่จริงๆแล้วมันได้น้อยนะ ในกรณีที่ว่าโบนัส 2 เท่าหายไปแล้วนะครับ ไอ้ตารางที่ผมทำมาให้ในคอลัมน์ F นะครับ มันจะเป็นโบนัสที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราเคยเติมแบบ 2 เท่าไปแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นการรวบรวมมาจากคนที่เคยเติมแล้ว แล้วเติมครั้งต่อไปมันจะแถม เอามารวมแล้วยังไง 1,600 ก็ไม่คุ้ม แพ้ 899 แพ้ 449 ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าจะซื้อ 1,600 ซื้อ 899 2 ทีคุ้มกว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ทำมาตอนนี้คิดจากกรณีที่เราจะเอา Genesis Crystal เพชรฟ้าเนี่ยเอามาแปลงเป็นดาว Primo Gem ทั้งหมดเพื่อเอาไปหมุนกาชา ผมจะสรุปให้ว่า 90 ครั้งเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่ถ้าซื้อแค่อันนั้นอันเดียว โดยราคาณตอนนี้ก็คือหมุนครั้งหนึ่งใช้ 160 Primo Gem นะครับ แล้วก็มันยังมี quest ที่มันได้เพชรหรือว่า Primo Gem เนี่ยประจำวันอยู่ด้วยใช่ไหมได้วันละ 60 บัตรพรดวงจันทร์ 149 เราจะได้เพชรวันละ 90 ไม่นับครั้งแรก300 นะ ได้วันละ 90 บวกกับ quest ประจำวัน 60 เพชร รวมกันเราจะได้ 150 หมุน 1 ครั้งเนี่ยใช้ 160 ก็ตีคร่าวๆง่ายๆ ก็คือขาดไป 10 เพชร ถึงจะได้หมุน 1 ครั้ง แปลว่าถ้าเราเติมพรดวงจันทร์ในวันหนึ่งเนี่ยเราเกือบจะหมุนได้ 1 อัน ซึ่งเราเดินเปิดกล่องหรือว่านู่นนี่นั่นในเมืองเราก็คงจะได้ 10 เพชรอยู่แล้ว มันคุ้มที่สุดแล้ว แต่ว่าเราจะต้องรอนานหน่อยกว่าจะครบมันก็เป็นเดือนนะครับอ๋อแล้วก็เพิ่มคำแนะนำนิดนึงนะ บางคนเขาเข้าใจผิดจริงๆนะครับ การเติมบัตรพรดวงจันทร์ สามารถเติมได้สูงสุด 6 ครั้งติดต่อกัน แต่มันจะเป็นการขยายเวลาของบัตร แปลว่าจากเดิม 30 วัน สามารถต่อได้ถึง 180 วัน แต่มันจะเป็นวันละ 90 เท่าเดิม ไม่ใช่ว่าเราเติม 2 ครั้งแล้วจะได้วันละ 180 เจมไม่ใช่นะ ได้วันละ 90 เท่าเดิม แต่ขยายเวลาจาก 30 เป็น 60 ถ้าเราเติม 2 ครั้ง ซึ่งมันอธิบายไว้แล้วแหละ แต่ว่าบางคนพลาดจริงๆ เพราะว่าเข้าใจผิดนะครับ แล้วผมทำข้อมูลเพิ่มเติมไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันการันตี การันตีในที่นี้ก็คือได้ 5 ดาวแน่ๆ ซึ่งมัน limit ไว้สูงสุดคือ 90 หมุน ถ้าเกิดว่าไม่เคยได้ 5 ดาวเลยมันจะให้ ดังนั้นผมก็เลยคิดในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือ 90 ครั้งไปเลย ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเติมบัตรพรดวงจันทร์ด้วย รับ quest ประจำวันทำให้ครบทุกอันด้วย วันหนึ่งมี 4 อันนะแล้วก็ไปรับรางวัลที่กิลด์อีกทีหนึ่งนะครับ จะต้องใช้เวลาทั้งหมด 90 วันหรือประมาณ 3 เดือน ในการที่เราจะการันตี 5 ดาวแน่ๆ พรดวงจันทร์แล้วก็ใช้ 150 บาท 3 เดือนก็ 450 บาท จะได้การันตี 5 ดาวแน่ๆ สังเกตนะ 450 บาทได้ 5 ดาว แต่ต้องรอนานคือ 3 เดือนเลย มันหมุนเปลี่ยนตู้ไปยังเยอะแยะแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เลยแบบ 899 แบบ 3,000 ก็จะเห็นว่าต้องใช้เงิน 5,000 กว่าบาทถึงจะได้การันตี 90 ครั้งได้ 5 ดาว ช่องสีส้มที่เป็นคอลัมน์ J นะครับ มันจะเป็นกรณีที่เราเติมในราคาปกติเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าเรานับราคาเติมโบนัสครั้งแรกไปด้วยมันก็จะอีกแบบหนึ่ง ถ้าเติมแบบเหมาทุกชั้นของการแถมโบนัสก่อนนึกออกไหม คือเติมแบบช่องสีฟ้าช่องคอลัมน์ B ก่อน เติมครั้งแรกให้หมดก่อน แล้วค่อยไปบวกเพิ่มทีหลังมันจะใช้งบน้อยลง หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะ แต่ว่าเราใช้เวลาก็คือสมัคร ID ขึ้นมา แล้วก็ reroll เขาเรียก reroll เอามาเปิดฟรีหา 5 ดาวเป็นตัวแรกก่อน เอาตัวที่ต้องการก่อนก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่ยังไม่เคยเริ่มต้นนะครับ